ถ้าคุณไม่กดไลค์คลิปนี้ผีเด็กฮามูดฮาบิบีจะตามล่าคุณที่บ้านช่วยกดไลค์กันนะครับ
حمود حبيبي حمود حمود حبيبي.
กล้ายา
บีบี
กล้าไอ้กล้าพี่พี่จะฟ้องแฟนเอง ก็จะฆ่ากูอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านหน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้าน
พี่แซม แซมไหน โอ้ย
อ่าฮามูฮาบีบีฮามูฮาบีบี
ฮาบูฮาบีบีบี
ไปแล้ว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 
ฮาบูฮาบีบี ฮาบูฮาบีบีฮาบูฮาบีบี
โอ้ย
พี่แซมจุกพี่แซมจุก
เซนครับ Official
โอเคขอก
ก
ราบสวัสดี
ราบ
มึงจะแยกกลับทำไมเนี่ยก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันนะครับบนผมไซโคนมิตรทีคงบาราฟาเอลกาเคนทอสเทียคุงแล้วก็ไฟโรนี่ครับวันนี้อาจจะมาเยอะมากเลยทุกคนก็ไม่ต้องใส่นะครับวันนี้เราจะมาเล่นซ่อน ไม่ต้องตีกันทำไมเนี่ยฮะวันนี้เราจะมาเล่นซ่อนแอบนะครับเพื่อหนีจากเด็กผีที่มีชื่อว่าฮามุนฮาบีบีใช่ไหมก้า
ฮาบูฮาบีบีฮาบูฮาบีบ
อาบูฮาบีบีนะครับก็อยู่แก๊งเดิมนะผมมาเรามาดูกันว่าใครจะเป็นคนแรกทุกคนสมเลยเคนทอสเป็นทุกคนเคนทอสเป็นเคนทอสเป็นโอเคครับทุกคนหลายคนอาจจะไม่รู้จักฮามูฮาบีบีนะครับก็เป็นเด็กที่แบบว่าแบบมันมันเป็นมีมอ่ะทุกคนเข้าใจไหมมันคือมีมอ่ะที่เห็นใน
ี
TikTok กับอะไรใน Shorts บ่อยมากเลยทุกคนมีแบบอ่ะมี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 ซีเล็กซีเล็ก
มีมยังไงอ่ะ อ่าอ่ะมี
ฮาบู
ซีมี
เรียกที่มีบี
ฮาบีบีฮาบูฮาบีบี
ไม่เกี่ยว ไอ้ไอ้ก้านับเลยจับเวลาเลยไอ้ก้านับนับเร็วไอ้ก้านับเร็ว
เหลือสิบแล้วเหลือสิบแล้วเก้า
สี่นาทีจับเวลานะครับก็อย่าลืมนะครับทุกคน
เร็วจัง
ฮามูตาลาบีบีฮามูฮาบีบี
ใครตาย ใครตายคนแรกคนนั้นเป็นฆาตกรนะครับใคร
กล้าเจอพี่ไม่ได้หรอก
เฮ้ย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 
เฮ้ยทำไมเอา
ไม่ดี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 
ทำไมผมจะเจอไม่ได้เอา
ไม่ดี
ฮามูตาลีบีฮามูตาลีบี
ไปแล้วจิบหายแล้วมาแล้ว ไอ้ก้าไอ้ก้าอย่ากูกอดก้ากูไม่ได้เป็น
ไม่เห็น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 
ฮามูฮาบีบีฮามูฮาบีบีทุกคน
ฮามูตาลีบีบีฮามูฮาบีบ
ใครใครใครที่ดู
ี
TikTok บ่อยกับแบบว่าแบบพวกยูทูบบ่อยอาจจะเจอนะครับทุกคนฮามูฮาบีบีฮามูฮาบีบีฮามูฮาบี
ฮามูฮาบีบี ฮามูฮา
อาบูฮา
บี
บีบี
บีบี
ฮามูฮาบีบีมาแล้ว
ฮามูฮาบีบี
ทำไมเราไม่เก็ต
เออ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 ไอ้ก้าอยา
อะไร
บีบี
ไอ้ก้าไอ้ก้าพี่พี่จะฟ้องแฟนเอง ก็จะฆ่ากูไอ้ก้าอย่าฆ่ากูไอ้ก้า
เฮ้ยพี่แซมโดนไล่ พี่แจมโดนย้ายทุกคน
เฮ้ย
อ่าทุกคนเร็วดีแล้ว
เปลี่ยนเป้าหมาย
เฮ้ยเอาสวยไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อคนดูเด้อ
อ้าวเขาไปไหนแล้วอ่ะ
เอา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 จ๊ะจ๊ะจ๊ะลงบนดิท่ามาข้างบนดิ
ไอ้ไอ้ก้าโคตรนูบอ่ะทุกคนไอ้ก้านูบมากทุกคนไอ้ก้า
ไม่เห็น
จ๊ะจ๊ะ
นูบ
ไม่เห็น
เฮ้ย
ไอ้ก้าไอ้ก้า
ฮามูด
เห็นไหม
ฮามูดผมมันตัวใหญ่แล้วมันทะลุกำแพง
ไอ้ก้า ใช่ก้ามีทีอยู่ข้างบนไอ้แล้วมึงมาหากูทำไมล่ะปะโถชิบหายละ
ซุปเปอร์มิสที
หายแล้ว ไอ้ก้าอยากูจะไม่ได้ดีไอ้ก้า
ไม่เคยยะอย่าบอกใครไม่เคยยะ
ฮามูฮาบีบีไอ้ก้า
ฮามูดฮาบีบี
อยู่ไหน
เป็นยัง
อืออือปาไปช่วยด้วยปาช่วยไปด้วยปา
เฮ้ยเฮ้ย จุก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 
ปาช่วยไปด้วยปาตา
โมอยู่ไหน
ปึ๊บ
ช่วยด้วยพี่อยู่
พี่ แซมโดนพี่แซมโดน
พี่จุกอยู่พี่จุกอยู่
สู้ๆพี่แซม
เอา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 รอดเฉยเอาเอา
เออ
เอามูฮาบีบีเอารอดเฉยทุก
อะไรเนี่ย
เฮ้ยว่าใครไม่เจอเลยเหรอมัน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 จะไม่เจอจริงเหรอ
คน รอดเฉยอะครับน้องๆเนี่ยขนาดแบบมันก็
เยอะ
แบบก็ไม่ใหญ่มากนะครับไอ้ยมีทีมันโกงไอ้
เออ
เออ
ตีมันโกงไอ้กี่มันทีไอ้ตีมันเก็บมันทองไอ้ตีมันโกง
เอาไอ้โกงตี
เฮ้ย
โอ้พี่ตาผ่านแล้ว
นี่ทับนี่ทับคิวเลยมีวิธีวิวิธีเป็นฆาตกรคนแรกเลยวิธีโกแม่ง
แจม
โอ้
เอ้ยตีโก
ผมไม่มีพี่โอ้
ไม่มีก็เย่แล้วแม่งเอ้ยได้ยินนะได้เห็นนะเห็นนะ
ตาฝาดแล้วอ่ะ
คนดูกดลองกลับไป replay ได้นะฮะ
เหลี่ยม
เออ
ฮามูฮาบีบีตอนนี้หมดไปแล้วหนึ่งทีห้าสิบวินะครับทุกคน
ฮามุนฮาบีบีฮามุนฮาบีบี
โอ้หาหาไม่เจอเหรอกล้า
วิวิธีก็เป็นฆาตกร
โอ้ยรำคาญตัวตัวเองว่ะมันมันสูงเกินไปปะวะ
ต้องปรับตัวทำไมอ่ะไอ้เด็กที่บ้าน
มองไม่เห็นเนี่ย เอาไปเลยเตี้ยเลยเอา
ตอนที่
อันนี้ผมต้องไปช่วยหาไหม
อ่า
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
คุณแอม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 คุณลองกดเอ็มห้าแล้วมองข้างบนดู
มา
อยู่ห้ามองข้างบน
ระวังผีเด็กนะจ๊ะทุกคน
ทำไมอ่ะ
ลองลองลองดู
เอ้าไอ้จ้ามึงเข้าไปไงอ่ะไอ้จ้ามึงโกง ไอ้จ้ามึงโกงไอ้จ้า
บอยบอยอยู่ไหน
เขาอยู่ไหนกันนะครับ
มานี่เลยมึงโกงเหรอไอ้จ้ามึงโกงโกงเหรอไอ้จ้ามึงโกงเหรอ
เฮ้ยเขาอยู่ไหนกันวะ
โอเคเราจะ จุดฟูข้างรายการไปให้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 
เขาอยู่
อยู่อยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆกับทุกคน
ไปให้ ไปให้ไปให้ไปให้
อ่า
ตอนนี้ผมล่าสุด
ไปให้ไปให้
ไอโยจ้าพี่จี
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านหน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้าน
พี่แซม พี่แซมไหน โอ้ย
อ่าอาบูฮาบีบีอาบูฮาบีบี
สาม ฮาบูฮาบีบีบี
มาแล้ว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 
ฮาบูฮาบีบี ฮาบูฮาบีบีฮาบูฮาบีบี
โอ้ย
พี่แซมจุกสิพี่แซมจุกพี่แซม
ไอ้ก้าวจะตายเหรอ
ฮาบูฮาเมื่อกี้พี่
แม่งเอ้ย
อย่าอย่า
ทุกคนไอเด็กเกียร์แม่งขาโคตรใหญ่เลย
อย่าฆ่าฆาตกรอย่าฆ่าฆาตกร
ไม่ดีไม่ดีสู้ไม่ดีเอ้ยดีข้ามาไม่ดี
เฮ้ยเอ๊ะ เอ๊ะ เรียบร้อย
ไม่ดีเคียวยาอยู่ที่เดิมเคียวยาอยู่ที่เดิม
ไหนตรงไหนที่เดิมอะ
อ่าฮะ
หลังบ้านหลังบ้านเลยอยู่หลัง
ตรงไหนวะ
ได้
บ้านเคียวอยู่หลังบ้าน
เห็นเห็นพี่เกียวยาล่าสุดผมจำได้อยู่แถวนี้
ในหลังบ้านหลังบ้านเฮ้ยหลังบ้านเอ้ยเอ้ยมีคนเจอว่ะหาดีๆหาดีตรงไปเออตรงไปเลยตรงไปเลยเออตรงไปเลี้ยวซ้ายหน่อยเลี้ยวซ้ายหน่อยเออเนี่ยอยู่
มั่วมั่วมั่ว
เออ
เนี่ย เฮ้ย
เออเฮ้ย
ก้ามันต้องเปิดประตูก้ามันไม่เจอต้องเปิดประตูก้า เรียบร้อยเรียบร้อยฆ่ามันฆ่ามัน
จะไปไหน
เฮ้ยเฮ้ยมาจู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 
คุณจะไปไหน ยา
เออ
จุ๊บ
เรียบร้อยต่อตังครับ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นอ่า
ต่อตัง
เก็บสองพี่ผมเก็บสอง
ต่อตัง ไม่ไม่ใช่เพื่อนเองมารู้สึกยังไงฮะที่เป็นคนสุดท้ายในการรอดชีวิตครั้งนี้
เอาไอ้ก้าแล้วก้าอยู่นี่ได้ไงน่ะ
เอาคุณปาทำอะไรในบ้านอ่ะ
เฮ้ยปลาอยู่ในบ้านที่ประตูอยู่อยู่ใกล้ก้ามากตอนเนี้ย
ตอนเล่นกับพี่ป้าเหรอ
เฮ้ยปาพาคุณปู่พาคุณปู่พาคุณปู่
ห้า สี่ สามสองหนึ่งหมดเวลาหมดเวลาหมดเวลาหยุด
เฮ้ย
เฮ้ย
หยุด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 หมดเวลาแล้วครับโอ้
โอ
โหฆาตก้รกระจอกคือนะดูดิ
ไม่เอาไม่เอา
ไอ้ก้าไล่ล่า
โอ
เออ
้
โกงครับทุกคนครับโอเคครับทุกคนไปรอบสองมาเดี๋ยวทุกคน
โกง
let's go ทุกคนรอบสองสุดเลยครับมิสเตอร์ทีเป
อ้าว็
นวู้
แล้วเอา
เออตีเป็นตีเป็นทุกคนตีเป็นตีเป็นไปเร็วไปเร็ว
หนึ่ง สี่
หนีไป
แอบกันดีกว่า
หนีหนีหนี
ห้า
แอบกันดีกว่า
ยี่สิบ
เฮ้ยเฮ้ย
ตีเป็นตีเป็นเฮ้ย
เฮ้
เฮ้ยสอง
เมื่อกี้มองตูเมื่อกี้
ย
เนี่ย
มองตูเฮ้ยไม่เฮ้ยตีโกงตีโกงทุกคนตีโกง
สาม ยี่สิบสอง เอ็ด
เฮ้ย
ตีโกงตีโกง
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
ทุกคนครับผมเลยผมเลยตรงนี้โคตรเนียนเฮ้ย
หกแล้ว
ไม่หรอกไม่เจอ
มาเลยเ
เฮ้ย
เออได้เจอได้
ฮ้ยทุกคนฮามูฮาบิบีไปแล้วทุกคน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่ไม่โดนไม่โดนไปแล้วไปแล้ว
อะไรฮะ ไอ้โซฟา อ้า
ไอ้เจ้าป้า
ฮามูฮาบิบี
ติด
เอ้ยเอ้ยฆาตกรมากลางฆ่ามัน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 ไอ้กล้าฆ่ามันกล้าฮามูฮา
เห็นพี่ด้วยพี่แซม
ฆาตกรจะตายหาแล้ว
บิบี ยิงมันยิงมัน
พูดทารี่บี
ฆาตกรตายหาฆาตกรตายหาเอาฆาตกรตายหา
โอ้
ตายต่อหน้าผมเลยทุกคนดูดิ
โอ
ฮามูฮาบิบีฮามูฮาบิบี
้ย โกงอ่ะ
หมดเลยนะทุกคน
มาแล้ว
ใครที่เป็นแบบฆาตกรแบบนี้ไม่คนเล่นยากมากอ่ะบอกเลยนะ
เห็นนะอยู่ข้างบนแต่กูเห็นนะ
เฮ้ย
กูขอโทษกูขอโทษ
เออ เออ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ
เอาฟังกัน
ฮามูฮาบิบี
เออ
ทุกคนทุกคนเอ้ยเฮ้ยไอเด็กเป็ดไม่เห็นหรือไงวะเด็กเป็ด
ตายอีกแล้วเหรอ
ฆาตกรโคตรกาก
ฆาตกรกากว่าก
ฮามูฮาบิบี เฮ้ย อือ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 
แล้ว ปืนไปแจกผู้แจกผู้เจ้า
ฆาตกรโคตรกากฆาตกรโคตรกากฆาตกรกาก
อาบุตร บุตร อาบุตรอาบุตรขับเรือดีไอ้ก้าขับเรือดี
อะไร
มาตังมาตังยิงแล้วมาแล้วเอ้ยมึงมีนโพกี่
ไอ้ไอ้คนแรก เอาไอ้ก้าตายคนแรกไอ้ก้าต้องเป็น
เอ้ยไอ้ฆาตกรมึงมีนโพกี่ลูกเนี่ยโคตรขี้โกงเลยแค่ดูดิ
ไอพี่
พี่แซมพี่แซม
เออ
พี่ถามไอ้เนื้อโพกี่ลูกใช่ไหม
ทำไม
ผมเปิดกล่องเมื่อกี้หายหมดเลย หายหมดแถบเลย
เออเอาไอ้ก้าตายแล้วเหรอไอ้ก้าตายคนแรกเหรอชิบหายแล้วมันมาแล้วทุกคน
ผมนึกว่าไอ้เดโพใช้ได้ไม่จำกัดไงผมก็เลยเอามาหมดเลย
มึงคิดยังไงเนี่ยโอ้ยแม่งไอ้เกมมึงเอาใครมาเนี่ย
ไม่เหมือนฆาตกรเซตเดิมนะ
ฮาบูตาดีดี
ไม่นะ อามูฮาบีบี
พี่แซมพี่
แซมฆาตกรเซตเดิมเหรอ
ใช่เขาเซตเดิมด้วยว่ะเออว่ะ
เออเซตเดิม
ฆาตกรมันกากอะไรเซตเดิม ฮามูฮาบีบี
โว้ดูปากโคตรดี
อาบูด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 าบู
ฮามูฮาบีบี ฮามูฮาบีบี
โอ้ย
ประมวลผลแบบเขาอยู่ไหนกันวะเนี่ย
ฮามูฮาบีบี
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ปวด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 
อีกแล้ว
ปวดปวด
มาลู
ยาว
มาลู มาลูฮามูฮาบีบ
พลังคลื่นเต้า
ี ฮามูฮาบีบี
จัดการ
ฮามูฮาบีบีมาช่วยด้วยมาช่วยด้วยมาช่วยด้วยมาตั้ง
เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เนี่ย
ฮามูฮาบีบีจ้าจะยิงกูจ้ากูหลุดหนึ่งกูใจจ้ากูหลุดหนึ่งกูใจจ้า
แตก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 ไม่ปาแตก ไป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  ไปกันเร็ว
ฮามูฮาบีบี
ไอ้เกียวมันอยู่ไหนไอ้เกียว
ไม่
คือไอพี่สแกนไปเจอแล้ว
เจออะไรตีครับเจออะไรตี
คือทุกคนครับคือไอเด็กไอเด็กไอเด็กผีฮามูดมันชอบมันชอบร้องเพลงนะทุกคนครับมันร้องว่าฮามูฮาบีบี
ว้า อาบูดารีบีอาบูดารีบี
เฮ้ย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 
มันบ้าข้างบ้าข้าง
แกดีแล้วแกดีแล้ว มาดิ
บ้าข้างจะเป็นอย่างมากบ้าขาเป็นอย่างมาก
มาดิ ทุกคนครับผมเจอเด็กผีสองตัวครับทุกคนอ้าช่วยด้วยแกตีมันตีมันตีมัน
บ้าขาเป็นอย่างมาก บ้าขาเป็นอย่างมาก ฮึ ฮึ
แต่คนนายช่วยฉันดิ
ไอ้แกผมขอโทษแกผมขอโทษแก
ฮึฮาบูดารีบี
อ่า
เออ
อันนี้
เออ
เหลือใครอะเหลือใครอะ
กลับมา
เหลือใครอะจ้าสู้ๆจ้าสู้ๆจ้า
เออ
เฮ้ยนี่ไหนวะ
สู้ๆจ้าจ้าสวยจ้าจ้าหนีไปจ้าหนีไปจ้าหนีไป
เออ
ทุกคน
ทุกคนครับไอ้จ้า
เอ็นไอ้ว่าติกูตีมึงไงเนี่ย
ฮึบ ฮึบ
ไอ้จ้ากำลังจะตายทุกคนไอ้จ้ากำลังจะตาย
ฮึบ ฮึบ ฮึบ
เออ อุ้ยอุ้ยจ้าจ้ารอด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 
เฮ้ย
แม่ขับเรือเออ
เป้ง
เรียบร้อยหมดเรียบร้อยหมดแมปทุกคน
เกลี้ยง
พี่เลยเลยไอ้บอยเลยไอ้บอย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วตายแล้วตายแล้ว
อ๋อโอเค
โอ้ยรอบรอบนี้ถือว่าผู้รอดชีวิตแพ้แล้วทุกคนโอเคครับทุกคนไปตาต่อไป let's go มาครับทุกคนรอบสามผมเลยครับผม เคนทอสไปไปแล้วไปไปแล้วไปไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย ไปไปละ
ลาเฟล
ลาฟาเอล
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเอาเอาทีเอาทีละคนเอาทีละคนเอาทีละคน
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ชึบ
เฮ้
ไซโค
คนนี้
ไป
ไซ
เดี๋ยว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 
แล้ว
โคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮามูฮาบีบี
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตี
ฮามูฮาบีบีฮามูฮาบีบีฮามูฮาบีบีอืออือ
ไปหนึ่งไปแซม แล้ว แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอประท้วงหน่อยผมขอประท้วงหน่อย
อะไรอะไร
แล้วรอบเมื่อกี้ไม่มี Ender Pearl แล้วรอบนี้ stick ไปไหนหมดวะ ของไม่มีเลย
เฮ้ยมีมีอันนึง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 สี่ที่จะมาลาครับทุกคนอันนี้ฮาบีบีในร่างอ้วนทุกคนครับฮามูฮาบีบีฮามูฮาบีบี
ใครอ่อนนะ เฮ้ยมาเฮ้ยอยู่แก๊งเดียวกันหมดเลยเหรอ
เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกแกอยู่ไหนกันอ่ะฮะเฮ้ยผมลืมมันทองมาทุกคนฮามูฮาบีบีทุกคนครับเด็กฮามูดมาแล้วฮะ
สวัสดี สวัสดีอามุด สวัสดี
โอ๊ย
ผมว่าผมไม่เดาปะผมไม่เดาไม่ใช่คนเฮ้ยมันเล่นยากว่ะแม่งตัวมันตัวมันตัวมันสูงเกินอ่ะทุกคน
เฮ้ย เฮ้ยสองคนนี้อะไรดีสองคนนี้อะไรดี
ชิบหายแล้วกูวับแล้วกูวับไปไหนเนี่ยทุกคนใจเย็นนะทุกคนทำไมไม่ดึงโอ้ชิตเฮ้ยมันเล่นสวยปะ
เฮ้ย
ทุกคนเห็นไหม เรียบร้อยปาสังตายคนแรกปาสังเป็นฆาตกร
โอ้โห
ฮามูฮาบีบี
พี่ทำร้ายผู้หญิงพี่รังแกผู้หญิงพี่รังแกผู้หญิงโอ้โห
ได้เลยฉันจะทำร้ายตุ๊ด
แกม
ทำไมคนละแกผู้
เออ
เอ๋
ต่อไปต่อไปต่อไปฉันจะฆ่าตุ๊ด ฮามูฮาบีบ
ไอ้หัวี เฮ้ยไอ้แก่ตัวไหนที่
เฮ้ย
ฮามูฮาบีบี
มันหัวฟ้ามันอยู่บนตึกอ่ะ
เออ
ฮามูฮาบีบ
เออพี่จ่าเดินีไล่ล่า
ไอ้จ้ามึงตายแน่จ้าอุ้ยอุ้ยทุกคนเห็นไหมครับทุกคนเห็นเหมือนที่ผมเห็นไหมฮะฮามูฮาบีบีฮามูฮาบีบี
พี่จ่าเดินไล่ล่า
เอาตายแล้วหนึ่งทุกคนครับสวยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เมื่อกี้ใครเรียกไอ้บอยไอ้บอยเคียวยะไหนไอ้บอยเคียวยะเหรอ
เฮ้ย
บอยเคียวยะเหรอเหรอไอ้ ไอ้บอยเคียวยะไม่อยู่ไหนวะเมื่อกี้ไม่อยู่แถวนี้นี่ใช่ไหมทีคุง
ไปเร็ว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 พี่จ่าไปเร็วไปเร็วพี่จ่าไปเร็ว
เฮ้ยไปไหนแล้ววะไอ้บอยเคียวยะไปไหนแล้ว
ตาทำไมวะไปเร็ว
กันน่ะ
ปาซังไอ้บอยเคียวยะอยู่ข้างหลังเราเมื่อกี้ไปไหนแล้วไม่รู้ไอ้บอยเคียวยะ
ฮะ
อ่ะเจละกัน
เฮ้ยปาซังปาซังพี่พี่พี่เห็นข้างบนพี่เห็นข้างบนพี่เห็นข้างบนแป๊บ
เหรอ
น่าถูก
ขึ้นไปดูก่อน ขึ้นไปดูก่อนขึ้นไปดูก่อนขึ้นไปดูก่อน
เฮ้ย
เร็ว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 
ขึ้นไปดูก่อนเห็นไหมแป๊บ
เร็ว
เขาดูล่าลาให้
ชีพ
ได้เลย
กาวิ่ง
มันอยู่ไหนวะทุกคนเมื่อกี้ผมเห็นไหมว่า
ไอ้กาเห็นตัว ตัวตัวตัว มีคนนั่งจำสิ่อยู่ใต้ต้นโพ
ใต้ต้นโพ ทุกคนครับมันเหลี่ยมอ่ะไปไหนหมดแล้วอ๋อเวละ ป่าตามบ้านคฤหาสน์บ้านหรูบ้านหรูบ้านหรู
เออ
พี่กาขุด
บ้านหรู บ้านหรูบ้านหรูบ้านหรูอ้าวแม่งไงทำไมฆาตกรไทยแล้วมันเอ็นโพมันเยอะเราจะมันน้อยจังวะฮามูฮาบีบี ฮามูฮาบีบีไหนกันเนาะเจอละเจอละกูเจอละกูเจอละ กูเจอละ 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 ฮามูฮาบีบี ฮามูฮาบีบี ฮามูฮาบีบ
เออี เออเออ
เฮ้ย ฮามุตาลีบีฮามุตาลีบี
ฮามุดฮามุด
อยู่ไหนอยู่ไหน
ไหนกัน
ฮามุดฮามุด
คนอ่ะ
อ่ะ
ฮามุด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 
ปาตั้งมาอยู่นี่ปาตั้งแตกหนึ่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 งปาตั้งแตกหนึ่งปาตั้งแตกหนึ่งเหลือเหลือเหลือเคยะไก่จ้าเหลือเคยะไก่จ้า
โอ้ย
ฮามุดฮาบีบี
เฮ้ยเฮ้ย
ฮามุดฮาบีบ
เฮ้ยเฮ้ยีเฮ้ยโอ้โอ้
โอ้ยตกน้ำตกน้ำตกน้ำปาตั้งมาอยู่นี่มาอยู่นี่ปาตั้งมาอยู่นี่ปาตั้งข้างหลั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 ง อืออือแตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่งมาเหลือเดียวพี่ตา
โอ้ยแตกแล้ว
ไม่เจอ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 
โอเค
เรามาอยู่นี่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  มาจุบไปแล้วมาจุบไปแล้วมาจุบไปแล้วมาจุบแล้วมาจุบแล้วมาจุบมานี่หลังบ้าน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 
มีไปเลย
โอ้ยลำบากอ่ะ
ไปจุบผู้ไปจุบผู้ไปจุบผู้
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเอาโอ้โอ้
เออ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้โอ้
เออ
เฮ้ย
เออเออเออ เออเรียบร้อยหมดแมป <laughs> เย้แล้วทุกคนครับรอบท้าย
เต็มเต็ม
let's go มาทุกคนสามคนที่ไม่เป็นครับมีคิวยะไฟเออร์โรนแล้วก็อาลาเฟลนะครับทุกคนสุ่มเลยครับ ต่อไป อะไรคนเป็นไปแล้ว
โอ้โห
ลาเฟลเป็นลาเฟลเป็น
เย้
ลาเฟลเป็นไปแล้วลาเฟลเป็นไปแล้วลาเฟลเป็นไปแล้วไปแล้วลาเฟลเป็นลาเฟลเป็นไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย
โอเคครับทุกคนสี่ทีจะเวลาครับ
เฮ้ย
พี่จานจบไปแล้ว
ผม หาได้เลยครับหาได้เลยครับหาได้เลยมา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 พี่ช่วยตัวเองมาพี่ช่วยตัวเองมาพี่ช่วยตัวเองข้าพี่มาข้าพี่เร็วข้าพี่เร็วพี่ช่วยเองพี่ช่วยเองข้าพี่เร็ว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 เออข้าพี่ข้าพี่ข้าพี่
ดูดู
เฮ้ยเฮ้ยอย่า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 พี่แซมตายอย่าพี่แซมตาย
มาข้าพี่เร็วโอเค มาเร็วมาโอเคเราตายแล้วโอเคทุกคนครับผมเป็นฆาตกรทุกคนครับผมช่วยพี่ปานะทุกคนตอนนี้โอเคมาตามเราจะเปิดหมดกันหนึ่งสองสาม
เรียบร้อย
เฮ้ย
โอ้ shit
โอ้โห
ลีชิต
เออ
ไปไหนอ่ะ
ไอ้กินตอนอยู่ไม่ได้แล้วไอ้กินตอนอยู่ไม่ได้แล้ว
พี่จ้าอยู่ไหน
อย่าอย่าอย่าไอ้กายอยู่ไม่ได้แล้ว
แม่งเอ้ย พลังว่ะมันคือพลังว่ะ
โอ้ยโอ้
มันคือ
ยโอ้ย
มันคือพลังของการช่วยผู้หญิงทุกคนครับพลังของการช่วยผู้หญิง
โอ้ย
มันมีพลัง
มันคือพลังของการช่วยผู้หญิงมันคือ
มันมีพลัง
<laughs> ไอ้ไอ้เตียมัน game mode หนึ่งมีไปแล้วทุกคน มันมันมัน game mode หนึ่งมีไปแล้วทุกคนมัน game mode หนึ่งมีไปแล้วมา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 
พลังว่ะเขามีพลังอันเก่งกล้า
มาไอ้ตีมาข้ามันข้ามันมาข้ามาเร็ว
เฮ้ย
มาข้ามาเร็ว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 
เลยเลย
โอเคหมด map เรียบร้อย
อ้าว
หมดแล้วป่ะ
อะไรพี่เนี่ย
หมดแล้วป่ะหมดแล้วพูดไปหนึ่งนาทีทุกคนครับถือว่ารอบนี้ถือว่า
โอ้ย
ไม่ถือว่าเป็นรอบแถมเป็นรอบเป็นรอบแถมเอาฮาอย่าระเบิดนะก้าเดี๋ยวกูทำปกคลิปโอเคนะทุกคนครับก็
รับไม่ได้ รับไม่ได้
สำหรับคลิปนี้ถือว่าหอมปากหอมคอแล้วกันนะครับก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
ไม่หอม
กดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่องไซโคนปาราเฟลไฟโลนเชียร์คุงมิตรทีคุงแล้วก็ก้าเคทอสด้วยกันครับเจอกันใหม่คลิปหน้าข้างในซ่อนแอบเป็นอะไรอย่าลืมคอมเมนต์แล้วกันครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายวู้ฮู้
ครับผม
บ๊ายบาย
วู้ฮู้